อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมบังซีดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บังพาเพื่อนๆ เข้าป่า ยางครับ เพื่อนๆ มาหาอะไรกันนะครับ ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะที่บังบอกว่า จะมาหาสายยาง มาหาสายท่อ กันนะครับตอนนี้เป็นท่อเก่า ท่อ PVC ท่อเก่า นะครับ อันนี้เป็นขนาด6ขุน นะครับ ถ้าจำไม่ผิดขนาด6ขุน อันนี้ วางแบบเพียวๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไล่สายดูนะ ว่ามันยาวพอ มากน้อยแค่ไหน โอเค หวังว่าพออยู่นะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ นะครับ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว บางจะไปเอา อุปกรณ์ก่อน นะครับ ว่ามีข้อต่อ แบบไหนยังไงนะครับ จะไปดูกันครับ โอเคนะครับ ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับใบบิน ไปซื้อมา เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวบางจะแจ้งไว้ในรายละเอียดนะ ยอดอยู่ที่116 บาทครับเพื่อนๆ116 บาท เดี๋ยวจะแจ้งชื่อร้านนะครับ นี่ก็คือที่บังเขียนเอาไว้นะครับ มันมีอะไรบ้าง นะครับ มีข้อ 3 ทาง นะครับ3 ทางขนาด6ขุน 2 ตัว นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่6ขุน2 ตัว แล้วเกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาต่อ เจ้าก๊อกนี้นะครับจำนวน2 ตัว อันนี้บางซื้อคนละที่กันนะ นี่บางซื้อที่ไทยวัสดุ ส่วนตัวนี้นะครับ ข้องอเนี่ย ทั้งหมด4 ตัว แล้วก็วาล์วนะครับ วาล์วทั้งหมด2 ตัวนะครับ วาล์วตัวนี้นะครับ ราคา35 บาท ส่วน3 ทางนะครับ ตัวละ8 บาท แล้วก็ ตัว ข้องอนะครับ ตัวละ5 บาทนะครับ ถูกมากเลย แล้วก็ ตัวเกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกในตัวละ5 บาทเหมือนกันนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนกันนะ ว่าทำยังไง โอเค ตามมากันครับ บางจะต่อจากตรงนี้ โดยการใช้3 ทางนะครับ3 ทางต่อออกจากนั้น นะครับ แล้วก็ใช้ข้องอ ต่อ ดึงสายยาวมา นี่นะครับ จนถึง ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ข้องออีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ฝั่งข้างในนู้นนะครับ เดี๋ยวบังล็อกไปแล้ว เอาเป็นว่า นะครับ นี่คือ รายละเอียดนะครับ การติดตั้ง เอาเป็นว่าวันที่บังติดตั้ง เดี๋ยวจะทำคลิปหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับขอแจกแจง รายละเอียดแค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์